สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน ในวิดีโอนี้จะเป็นการติวแบบทดสอบชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นการฝึกนักเรียนให้มีประสบการณ์ในการทำข้อสอบมาตรฐานกลาง โดยเราจะมาฝึกทำข้อสอบอย่างน้อย สองถึงสาม ข้อต่อวิดีโอ โดยนักเรียนลองฝึกทำก่อนข้อละ สามสิบ วินาทีนะครับ โดยครูจะหยุดเวลาให้ จากนั้นเราก็มาร่วมเฉลยหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อสอบกันเลยครับ นะครับ กลับมาต่อกันที่ข้อที่ สิบ นะครับ สถานที่ก็คือ at the police station at the police station ก็คือที่สถานีตำรวจนะครับ ถ้ามีคำนามทบทวนหน่อยนะครับ ถ้ามีคำนามสองคำ police นะครับ กับ station มารวมกันเราจะเรียกคำเหล่านี้ว่า com compound noun ลืมกันหรือยังเอ่ยนะครับ compound noun ก็คือคำนามที่คำนามสองคำมารวมกันเป็นหนึ่งคำนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าคำนามผสมหรือ compound noun นะครับอ่ะ police หมายถึงตำรวจนะครับ station ก็คือสถานีนะครับ ฉะนั้น police station ก็คือสถานีตำรวจนั่นเองอ่าในสถานีตำรวจมีใครบ้าง policeman policeman ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็ Missus Green นะ Missus Green Missus ก็คือนางนะครับ Green ก็คือนามสกุลของเขานะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยนะเขาจะใช้นามสกุลในการพูดกันนะครับ กับคนที่ไม่ค่อยรู้จักนะครับเนาะอ่ะมาดูต่อ policeman policeman บอกว่า can I help you Can I help you นะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ นี่เป็นสำนวนนะครับ นักเรียนจะต้องได้ใช้บ่อยนะครับคำพูดแบบนี้ Missus Green บอกว่าอะไรไม่รู้ แล้วบอกว่า I lost my bag ฉันทำกระเป๋าหาย lost นะครับ หมายถึงหายนะ Can I use your Can I use the phone Can I use the phone นะครับ ฉันขอใช้มือถือหน่อยได้ไหม Policeman บอกว่า here it is Here it is ก็คือ อ่า นี่ไงนะครับ อ่ะ หยิบโทรศัพท์ให้เขา Missus Green บอกว่า thank you นะครับ ขอบคุณนะคะ ฉะนั้น Missus Green จะต้องพูดอะไรครับ ในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง yes please นะครับ ได้สินะครับ ช่วยหน่อยนะ ตรงกันไหมเนี่ย Can I help you มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ Yes please ช่วยหน่อยนะคะ อ่า ข้อนี้น่าจะถูกนะครับ ข้อที่หนึ่ง มาดูที่ข้อที่สอง I don't know I don't know มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ฉันไม่รู้ ก็ไม่ใช่เนาะ ข้อนี้ตัดทิ้งเลยนะครับ ไม่สมเหตุสมผลแน่นอน ข้อที่สาม I'm afraid not I'm afraid not นะ ไม่มีอะไรนะครับ ข้อนี้จะถูกไหมครับ ก็ไม่ใช่เพราะเขามีปัญหานะครับตัดทิ้ง ข้อที่สี่ No thank you No thank you ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะอ่ะก็ไม่ใช่เนาะ มีอะไรผมช่วยไหมครับ ไม่เป็นไร แต่เขาทำกระเป๋าหายนะครับ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็น่าจะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับถูกที่สุด ไปดูที่ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ How do you spell your name? How do you spell your name? นะครับ ช่วยสะกดชื่อของคุณหน่อยได้ไหมว่าสะกดว่าอย่างไรนะครับ Bruce นะครับ บอกว่า ข้อที่หนึ่ง B R U C E แสดงเป็นการสะกดคำไหมครับ อ่า เป็นนะครับ ฉะนั้นง่ายๆเลยไม่ต้องไปข้ออื่นเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งถูกที่สุดนะครับ อ่ะไปดูอีกสักข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่า on Easter on Easter ในวัน Easter นะครับแซมแล้วก็แจ็คกำลังคุยกันอยู่ แซมบอกว่าอะไรไม่รู้ แล้วแจ็คบอกว่า why ทำไมนะครับทำไมทำไมอ่ะนะครับแซมบอกว่า my father gave me a big box นะคุณพ่อของฉันเนี่ยให้กล่องใหญ่กล่องหนึ่งให้ฉันนะครับ กล่องอะไรนะ a big box of chocolate นะครับ ให้กล่องช็อกโกแลตใหญ่ให้ฉันเลยขนาดใหญ่เลย this morning นะครับ ให้ตอนเช้านี้ I love it ฉันรักมันมากเลย ฉันชอบมันมากเลยนะครับ นักเรียนจะสังเกตคำว่า gave เนี่ยนะเป็นช่องที่สองนะครับ มาจากคำว่า give ที่แปลว่าให้นะครับ ให้อะไรให้ช็อกโกแลตกล่องใหญ่เลยให้แก่ฉันตอนเช้านี้นะครับ เมื่อเป็นช่องที่สองเราจะพูดถึงเกี่ยวกับอดีตนะครับ ช่องที่สองเนี่ยเราจะพูดเกี่ยวกับอดีต ที่จบไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าทำไมล่ะนะทำไมแจ็คถึงทำไมแจ็คถึงรู้สึกอะไรนะครับ ข้อที่หนึ่ง it's so sad ฉันเสียใจมากเลย มันน่าเสียใจมากเลยนะครับ จริงไหม ก็พ่อเขาให้กล่องช็อกโกแลตเข้ามา แล้วเขาชอบมาก เขาจะรู้สึกเสียใจไหมครับ ไม่เสียใจนะครับ ข้อที่หนึ่งตัดทิ้ง ข้อที่สอง don't be angry นะครับ อย่าโกรธเลยอ่ะข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ข้อที่สาม I'm very happy นะครับ แซมบอกว่าฉันดีใจมากเลย แจ็คเลยถามว่าทำไมนะครับ แสดงว่าข้อนี้จะถูกไหมครับอ่าข้อนี้น่าจะถูกที่สุดนะครับอ่ะวงกลมไว้ก่อนไปดูข้อที่ข้อที่สี่อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ Be proud of yourself be proud of yourself proud of นะครับ ก็คือภูมิใจนะครับ ภูมิใจในตนเองนะ จงภูมิใจในตนเองทำไมล่ะนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่เพราะพ่อเขาให้ช็อกโกแลตเขาต้องรู้สึกดีใจ ฉะนั้นข้อที่สามเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ถึงข้อที่สิบสองเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ เราจะมาติวกันข้อที่สิบสามนะครับ แล้วก็ข้ออื่นๆต่อไปนะ มาดูกันว่ามันจะยากง่ายไหมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ